เราไปเวฟุตบอลกันไหมฮะชอบ
เอาได้ครับได้ครับ
สู้แบบฟุตบอลเลยไหม
ได้เลย
มาครับขอคำนำหนึ่งคำ
เตียโก้อาคันทาร่า
กองกลาง
ศูนย์หน้า
ดาวินนูนเยส
อเล็กซิสซานเชส
มาคิทยาน
Mkhitaryan, space once more. Good work by Mkhitaryan.
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคำต้องเชื่อม เรามาเจอผู้เข้าแข่งขันของเราในวันนี้ก่อนนะครับพี่เหว่งจากเทพลีลาน้องป๋าจากบางระมาดน้องอาร์มจากโอฮาน่านะครับเรามีผู้เข้าแข่งขันหน้าใหม่นะครับพี่นิกกับพี่เจดำจาก NR Sports Radio
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่
แม่ด้วย สองคนออกช่องเทพลีลาช่อง
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ช่อง
ยกกำลัง
มาถึงผิดช่อง
ยกกำลังยกกำลังแม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย
นี่
สองคนนี้เขาเป็นเกี่ยวกับฟุตบอล
ครับ
ฟุตบอลส่วนอาร์มก็เกี่ยวกับฟุตบอลคือเป็นตัวจังหวัดมาก่อน
เคยเล่นแต่ผมไม่ค่อยดูผมเล่นอย่างเดียว
เพิ่งคุยกันนักเตะคนล่าสุดที่รู้จัก
แบ็คแฮม
แบ็คแฮม
ใช่ครับผม
แบ็คแฮม
แบ็คแฮมด้วยนะ
รู้จักแค่นี้
สำเนียงดีด้วย ส่วนป่านี่ก็เป็นคนที่เชียร์บอล
ใช่ครับ
ถูกไหม
ผมเชียร์ทีมเดียวกับพี่นิกเลยลิเวอร์พูล
ยอดทีม
ก็ฝากด้วยนะครับพวกเราสองคนนี้ทำช่องฟุตบอล NR Sports Radio นะครับ แล้วก็มีช่องใหม่ด้วยชื่อว่า NR Variety
ครับผม
แล้วฝากด้วยเจ๊ดำ Official ทุกแพลตฟอร์มทุกช่องทางเจ๊ดำภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ JDUM แค่นี้แหละเดี๋ยวก็
ขึ้นมาให้เดี๋ยวขึ้นมาให้
ขอบคุณ
เผื่อไปคนชอบบอลไปติดตามสองคนนี้ตัวตึงตัวตึง
วันนี้นะครับเราเปลี่ยนบรรยากาศครับซัมเมอร์รับหน้าร้อนแบบนี้นะครับแต่ว่าต่อให้ร้อนแค่ไหนเราก็ไม่กลัวครับเพราะว่าเรามีลูกค้าสดชื่นรับซัมเมอร์นั่นก็คือเนสกาแฟ นี่สดชื่นขึ้นมาทันทีทันควันเลยนะครับเพราะว่านี่คือ Summer Truck ของเนสกาแฟนะครับที่เนสกาแฟเนี่ยนะครับจะใช้เดินสายไปทั่วประเทศเลยเพื่อให้ทุกคนได้ลองชิมเมนูหน้าร้อนอร่อยๆใครเจอที่ไหนนะครับเข้าไปแวะชิมกันได้เลยครับ
สุดยอด
นอกจากเมนูหน้าร้อนที่มากับ Summer Truck แล้วนะครับใครที่อยู่ทางบ้านก็สามารถชงกาแฟของเนสกาแฟแบบเย็นหรือแบบร้อนก็ได้ง่ายๆที่บ้านนะครับมีให้เลือกหลายรสชาติเลยครับไม่ว่าจะเป็นเนสกาแฟซองม่วงหวานน้อยอร่อยมากหรือว่าเนสกาแฟอเมริกาโน่หอมเข้มสดชื่นเอาล่ะไหนๆก็ไหนๆคงไม่ได้มาตั้งโชว์อย่างเดียวเพราะว่าวันนี้ครับเนสกาแฟมีบาริสต้าจะมาแจกความสดชื่นให้ทุกคนหนึ่งที่เลยนะครับ
ขอเชิญบาริสต้าแจกกาแฟบัวแก้ว
ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า
และนี่คือเนสกาแฟที่ผมเลือกนะครับเนสกาแฟอเมริกาโน่หอมเข้มสดชื่นหอมอร่อยแบบนี้ก็ต้องขอเนสหนึ่งเหอะ
อันนี้นะครับคือซองสีม่วงเขาบอกว่าอันนี้คือหวานน้อยอร่อยมาก
ครับผม
พี่ยังไม่เคยลองนี้เลย
ครับ
เดี๋ยวพี่จะลองแต่ปกติพี่จะอันนี้
ครับ
เดี๋ยวพี่จะเทตั้งใจเทจะได้ทุกคนจะได้เห็นชัดได้ดูเป็นธรรมชาตินิดนึง
โอ้โห มือสั่นยิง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 ธรรมชาติของก้อนหินมาวะเนี่ย
ว้าวว้าว
มีว้าวซะด้วย
นี่ออกทีวีครั้งแรกป่ะครับเนี่ย
เฮ้ยหูทองดูดูดู
นี่
เฮ้ยสนุกนะสนุกนะ
พี่ปกติแล้วเนี่ยตอนนี้เขากำลังมีเพลงด้วยนะ
เพลงอะไร
เฮ้ยเพลงเขามี challenge นะของกาแฟ
เหรอยังไงอะ
จากลองดูไหมล่ะ
เอ้ยขอดูสักหน่อย
เดี๋ยวผมได้โชว์ step พี่บอสมาเต้นกับผมหน่อยดีกว่า นี่
จัดไปฮะ
พร้อมครับ
ดูเธอออกจะเซ็กซี่ยามที่ ยามเธอสายเอวสายเอวเซ็กซี่ชีชมเช็คก็เซ็กซี่ แค่มองก็สั่น
โอเค ขอบคุณจ้าพี่บอยขอบคุณจ้า
พอเช็คเสร็จแล้วเนี่ยมันกระตุ้นให้กลิ่นกาแฟหอมขึ้นด้วยนะทุกคนลองดม
เฮ้ยดีมาก
ดี
มาก
เฮ้ยสดชื่นสดชื่นเข้มข้นด้วยเข้มข้นด้วยเยี่ยม
ตาสว่าง
ให้หมดเลยว่ะ
สว่างเลย
อ่ะหลังจากที่เราตรงนี้นะครับดื่มกันสดชื่นเรียบร้อยแล้วผมว่าถึงเวลาที่ต้องเล่นเกมแล้วแต่
ทุกคนอาจจะสงสัยทำไมมีผู้เล่นแค่5คนเอง
นั่นสิครับมันดูแห้งๆด้วยมีแต่ชายหนุ่มผมว่าเราควรจะเติมความสดชื่นอีกสักหน่อยครับโดยการเชิญสาวสวยมาร่วมเล่นกับเราด้วยสักคนหนึ่งครับขอเชิญพบกับน้องเบสคำสิง
ดูเธอออกจะเซ็กซี่ยามที่ ยามเธอสายเอวสายเอว
ตอนนี้นะครับอยู่กับเราน้องเบสปรบมืออีกครั้งกับน้องเบส
ค่ะเบสนะคะก็ลูกพ่อบาสมรักนะคะก็ช่องคำสิงแฟมิลี่
วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันแต่น้องเบสเนี่ยเพิ่งเข้ามาถามน้องเบสหน่อยน้องเบสเนี่ยนะครับรู้สึกยังไงบ้างที่ต้องมาเล่นเกมคำต้องเชื่อมกับแก๊งนี้ครับวันนี้
ก็ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่อะ
นี่ได้พ่อมาเยอะนะ
โม้ป่ะ
ไม่ได้โม้
เป๊ะเลย
ผมไม่ได้โม้ครับ
เอาละครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าวันนี้นะครับจะเป็นยังไงกับคำต้องเชื่อม รอบแรกนะครับเรามีโพยให้นะครับสำหรับคนแรกนะครับ โอเคนะครับพร้อมแล้วพี่เวงครับขอคำนามหนึ่งคำ
Summer
อากาศร้อน
แดด
มันจ้าซะ
ทะเล
เมฆ
นก
ขี้
ห้องน้ำ
ตด
ปวดท้อง ปวดท้อง
โอ้ my god
เพิ่งจะเข้าปากก็บอกว่าจะขี้ซะแล้ว
ปวดท้องเป็นคำกริยาครับ
โอ้ยหนูซ้อมหนูซ้อม
ซ้อมอะไรนี่เล่นจริงแล้ว
ไม่เป็นไรถือว่าหนูซ้อมหนูอ่อนให้ก่อนไง
ใช่ใช่
ปล่อยให้ก่อนหนึ่งเสา
ใช่ใช่
ยังจะไหว
ต่อให้ก่อน
อีกเหรอ
ต่อให้ก่อน
มาเล่นแบบมี empathy อยากให้คนอื่นชนะไปก่อน
ใช่ใช่ใช่ empathy คืออะไรครับ
ความเมตตาปราณี
นักกีฬา
ครับออกก่อนเดี๋ยวค่อยพูดออกก่อน
จริงจังเลยคือมาเอาชนะเลยนะ
อยากเล่นแหละอยากเล่นแหละอยากเล่นแหละ
น้องอาร์มจะเป็นคนเริ่มนะครับ
ครับผม
อย่าเพิ่งซ้ำกับที่พูดไปเมื่อกี้นี้นะครับ
ครับผม
อาร์มครับขอคำนำหนึ่งคำ
สังกะสี
หลังคา
สนิม
เหล็ก
บ้าน
กระเบื้อง
โซฟา
แมว
สุนัข
เห่า
เห่าคำกริยาครับ
ชอบล้มออกตัวเนี่ยคนนี้
เดี๋ยวตดเดี๋ยวเห่า
ทำไมกูไม่ออกจากตรงนี้สักทีวะวนๆอยู่ตดเห่าพูดอะไรอยู่เนี่ย
นั่นแปลว่าคนที่จะได้เริ่มนะครับยังเป็นอาร์มนะครับ
ง่ายๆพี่ง่ายมา
อาร์มครับขอคำนำหนึ่งคำ
ดิน
ต้นไม้
ปลวก
บ้าน
บ้านซ้ำครับ
ทำไมคิดถึงบ้านเนี่ย
อยากกลับบ้าน
มาไม่กี่ชั่วโมงเอง
คิดถึงเมียแล้วไม่ค่อยได้ห่างกันนาน
เมียคนไหน
คนที่สองอะไรล่ะมีคนเดียวเถอะ
พี่เหวงน้องอาร์มน้องป๋ารับไปก่อนคนละหนึ่งคะแนน
เอ้ยนี่เป็นไปตามคาดเลยนะครับ เพราะว่าเนี่ยเราเคยเล่นกันแล้วไง
ใช่
ได้เป็นห่วงน้องๆเขาเหมือนกันเนาะ
จริงพี่ทำไงเดีย
เขาก็เรียนรู้พี่
ห่วงจริงหรือขิงครับเนี่ย
สงครามยังไม่จบนะครับสงครามยังไม่จบรอดูรอบต่อไปกันก่อนนะครับอาร์มครับขอคำนำหนึ่งคำ
พลาสติก
ลูกแก้ว
ลูกแก้วลูกแก้ว ลูกแก้วอะไรของมึงวะ
ลูกแก้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ลูกแก้วไม่เท่าไหร่ลูกเก๋าเนี่ยอะไร ไอ้ลูกแก้วเราเข้าใจ
ไม่ใช่ challenge นะลูกแก้วไม่ใช่พลาสติกนะ แก้วแก้วนะ
ใช่ไงงง เฮ้ยมันหน้าตาเหยียดหยามกูด้วย ลูกแก้วอะไรวะ
ไปลงนรกเสียเถิดแม่คุณ
เฮ้ยแต่รุ่นใหญ่เขาเล่นอย่างเงี้ยลูกแก้ว จำไว้เราจำไว้รุ่นใหญ่เล่นอย่างงี้
โอ้ให้กูจำอย่างอื่น
จำไว้แต่อย่าทำตามนะครับเหลือ2คนนะครับอาร์มเริ่มอีกเหมือนเดิมนะครับอาร์มครับขอคำนำหนึ่งคำ
กระจก
กระซ้ำ
กระเบื้องครับกระซ้ำ
เฮ้ยทำไมพี่ป๋าชนะง่ายๆเงี้ย
กระเบื้อง
ผู้ชนะนะครับน้องป๋าบางระมาด
ลืมกละ
นี่เขาได้พูดคำว่าลูกสาวเลยนะได้ชนะไป
ไม่รู้ว่ามีรอเรือหรือเปล่า
หมดเลย
เออ
เฮ้ยกูต้องเอาจริงแล้วว่ะ
โอ้แต่เมื่อกี้ดีแล้วพี่ลูกกาวนี่ สุดยอดเลย
อย่ามาย้ำกู
รอบต่อไปแล้วครับน้องเบสพร้อมจะเอาจริงหรือยังฮะรอบนี้
ได้ค่ะพร้อม
เอานะครับพร้อมนะครับเริ่มที่น้องป๋านะครับ
ครับ โอเค
ป๋าไปทางอาร์มนะครับพร้อมแล้วขอคำนามหนึ่งค
ำเนสกาแฟ
น้ำ
อ๋อดิน
ได้นะครับ
อ่อนให้ก่อนไงได้ค่ะพร้อม โอ้โหตายแล้วเลย
ไม่คือเมื่อกี้กำลังฟังอยู่คิดว่าสมมติถ้าอ้าวปั๊บเอ้ยได้เกี่ยวกับน้ำไงอันนี้อ๋อโอ้ยถ้าอ่าวเฉยๆเนี่ยได้แล้ว
ดูเป็นจะร้องเพลงซะมากกว่าเมื่อกี้
มาทุกโน้ตเลยเมื่อกี้
เชื่อกูติมีเราตรงนี้ไม่ดีหรอก
ไม่ดีเขาคุยกันเราก็ออกกล้องเรื่อยๆปล่อยเขาคุยกัน
ใช่เพราะว่าเวลากล้องรับก็จะติดตลอด
ติดฝาเราสอง
มาเป็น B1 B2 ไปเลยสองคนเนี่ย
เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วพี่
มากล้วยหอมจอมซนอยู่สองคน
มาที่พี่เจดำนะครับพี่เจดำเป็นคนเริ่มนะครับพี่เจดำไปทางพี่นิกนะครับพร้อมแล้วขอคำนามหนึ่งคำครับ
ได้จ้ะ หงแดง
ลิเวอร์พูล
ความอ่อนแอ
สเปอร์
อ่อนหัดแผนการเจ้าที่คิดมาดีนะอ่อนสัตว์ไรนะอ่อนจัด
ย่า
ฮะฮะ
ตาย
เขาข้ามไงอ๋อเออว่า
โอ้ยตายมัวแต่หัวเราะ
ไม่รู้
มัวแต่เงี้ย
ไม่ก็มองอยู่เมื่อไหร่เบสจะพูด
น้ำลายไหล
ตายแล้วตายไม่ต้องขอโทษตายแล้วตายแล้ว
หาไม่ได้ตะกี้เขาบอกว่าอะไรนะ
หาก็ไม่ได้หา
เป็นคำกริยา
เออไม่ได้ก็แพ้อยู่ดีใช่
เอ้าเถียงอะไรวะเนี่ย
ก็ลองดูเถียงดูเหมือนชนะ
พี่นิกเป็นคนเริ่มนะครับไปทางพี่เหว่งนะครับอย่าเพิ่งซ้ำกับเมื่อกี้นะครับ
ครับผม ครับ
พี่นิกครับขอคำนามหนึ่งคำ
จิ้มจุ่ม
นิก
NR
ช่อง
YouTube
Instagram
Facebook
ทวิต
โซเชียลมีเดีย
เว่ง
เติร์ด
อาร์ม
โอฮาน่า
หนวด
ผม
หมอย
หำ
อวัยวะเพศ
แขน
นิ้ว
เล็บ
ความดำ ความอ่อนแอ
ความอ่อนแอตัวเองด้วยนะครับ และนี่แหละครับคือความพ่ายแพ้นะครับ
ไอ้อาร์มทำกูเสียทรงหมดเลย
ไม่รู้อะไรเป็นขนๆผมก็พูดไปก่อน
แต่พอเป็นคำว่าหมอยของน้องอาร์มเนี่ยอันนี้ขออธิบายเพิ่มเติมว่าในตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนะครับยังบอกว่าในภาษาถิ่นเหนือนะครับเรียกหนวดเคราว่าหมอยได้ด้วยเรียกหนวดว่าหมอยปาก
อ๋อผมไว้หมอยบนหน้า
โอ้พี่อาร์มหมอยเต็มปาก เรียกหนวดเคราดีกว่า
ไม่ใช่คนเหนือ
ไม่ใช่มึงต้องบอกว่าหมอยปากยาวหมดแล้ว หมอยปากงอกหมดแล้ว มึงหมอยปากไม่ได้
นี่ไงนี่ไงเนี่ยหมอยปากใช่ไหมอันนี้ไข่ดีแล้ว
บอกไม่ได้
ตอนนี้นะครับเหลือ3คนนะครับน้องป่าน้องอาร์มพี่นิกนะครับรับไปก่อนคนละ1คะแนนคนเริ่มนะครับคือน้องป่านะครับอย่าเพิ่งซ้ำกับเมื่อกี้นะครับป่าครับขอคำนำ1คำ
ข้าวผัด
ผักชีโย้ย ผักชีไงอ้าว
ราก
ดิน มอด
ดินไม่ซ้ำเหรอ
ไม่
ใครพูดมอดวะ
เขาไปแล้ว
อาวุธพี่เหว่งเลยนะ
ไม่รู้
มอด
มันมาดิไอ้เหี้ยมึงยืมกระบี่กูไป
ไม่รู้อ่ะ
มอด มอด
เขารีบทวงเลยนะพอมีคนว่าใครใช้ว่า ขึ้นเลย
อย่าแม่เอาไปใช้อ่ะกะเล่นมือตาสุดท้ายกะจะฆ่าเบสซะหน่อย
ไม่เป็นไรหนูตายก่อนเลย
เอาละครับสองคนครับน้องป๋ากับอาร์มนะครับป๋าเป็นคนเริ่มนะครับ
ครับ
ขอคำนำหนึ่งคำครับ
ก๋วยเตี๋ยว
ลูกชิ้น
เส้นเล็ก
ตะเกียบ
ช้อน
อลูมิเนียม
เหล็ก
สนิม
มิกซอ
พลาสติก
พลาสติก
จาน
กระเบื้อง
พื้น
ฟลอร์ ฟลอร์
อุ้ย การแปล
เฮ้ยป่าใช้อีกแล้วเหรอ
ผู้ชนะรอบนี้น้องป๋าบางละมาด
ลืมดีใจ
โอ้ยากอ่ะ
เฮ้ย
น่ากลัวแล้วว่ะวันนี้
น่ากลัวนะแล้วสังเกตดูว่าสองคนนี้นี่เป๊ะนะครับว่าคำที่พูดเนี่ยคือเพิ่งพูดรอบนี้นะในขณะที่บางคนคิดว่าเฮ้ยซ้ำกับรอบก่อนหรือเปล่า
ตกใจหมด
ยากเรื่องนี้เหมือนกัน
ผมตกใจหมด
จริง
ๆแบบตัวแบบเฮ้ย
ก็นึกว่าซ้ำไปแล้วเมื่อกี้
เอามือเป็นเหรอ
ใช่ใช่
เป็นเหมือนกัน
ผมไม่ฟังพี่เลยผมดูหลังอยู่เงี้ย โบกมือยังโอเคไปต่อ
เดี๋ยวตาเนี้ยเดี๋ยวดูก่อนนะดูฟอร์มเบสก่อน อย่าเพิ่งให้ตายเร็วนะ <laughs> ให้น้องได้มีโอกาสเปล่งเสียงเปล่งคำออกมา
เอาละครับ
ครับ
รอบนี้จะเวียนไปอีกด้านหนึ่งนะครับ
โอเคมา
ชีวิตมันท้อมันหดมันย้อยมันเสื่อมมันถอยมันเบื่อและทรมาน
ป๋าครับพร้อมแล้วขอคำนามหนึ่งคำ
แก้วเช็ค
เนสกาแฟ
ความสดชื่น
อร่อย
อร่อยเป็น adjective ครับ
ไม่เล่นซะหน่อยเหรอ
ไม่อย่าพูดคำหยาบเลยอย่าพูดคำหยาบดูเสียงแล้วดูเสียงแล้ว
ดูเอง
เซ็นเซอร์เลย
อร่อย อร่อย
เอาป้ายออกป้ายออก ตายแล้ว
ออกไปจากตรงนี้แล้วไปโยนของเขาทิ้งทำไมล่ะ
เอาแต่ลูกค้าก็ชอบแหละ
ใช่
อร่อย
อร่อย
เอาละครับแต่อร่อยจริงปฏิเสธไม่ได้เลยอร่อยจริง
ๆตาเบสเฉิดฉายละ
เอาแล้วน้องเบสจะเป็นคนเริ่มคำนามนะครับอย่าซ้ำกับที่พูดไปเมื่อกี้นี้นะครับน้องเบสครับพร้อมแล้วขอคำนามหนึ่งคำ
ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก
ดารา นักแสดง
ณเดชน์
ยาย่า
คิมเบอร์รี่
นิ้ว
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
เขาต้องมีแล้ววะไอ้เหี้ย
เท้า
ความดำ
ความขาว
ความอะไร
ความสดชื่น
ใครพูด
ความสดชื่น
เฮ้ยหนูฆ่าพี่เบนนะ
อุ้ยอะไรกูวะเนี่ย
เดี๋ยวของเขานี่ก็จะบ่นดูดเสียง เล่นเหมือนทุกอย่าง
ล่อนอะไรก็ได้ไปเฟี้ยงลงพื้นอีกเหมือนกันเอาใหม่คิดใหม่คิดใหม่
เดี๋ยวให้นิกไว้เดี๋ยวนิกตาย
เดี๋ยวพี่นิกจะเป็นคนเริ่มคำนามนะครับหมวดไหนยังไงก็ได้แต่อย่าซ้ำกับเมื่อกี้นะครับ
ครับผม
อย่าฟังเยอะ
ไม่ดีใช่ไหม
พี่นิกครับขอคำนามหนึ่งค
ำแมนยู
ภาษาอังกฤษ
Speak
Speak อีกสู speak เป็น verb นะครับผม
Speak Speak
พี่เบสฆ่าสองคนแล้วสุดยอดสุดยอด
เฮ้ย
เราไม่มีคะแนนแล้ว
เฮ้ยได้คะแนนด้วย
นั่นแปลว่าตอนนี้นะครับ3คนสุดท้ายของรอบนี้นะครับพี่นิกน้องเบสและป๋ารับไปก่อนคนละ1คะแนน
เฮ้ยตอนนี้ใครไม่มีคะแนนบ้างวะ
พี่
อ๋อกูยังไม่บวยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เชื่อไหมว่าเขารู้ว่ากูไม่มีคะแนนเขาต้องการให้คนทางบ้านเดี๋ยวรู้ชัดๆว่ากูโง่
ไม่ใช่กูไม่รู้จริงๆแต่มึงไม่มีคะแนนถูกไหมล่ะ
การไม่มีคะแนนไม่ได้แปลว่าโง่นะครับ
นี่
ที่ผ่านมาเนี่ยมีคนไม่มีคะแนนเยอะมาก
ที่ครูทอมสุดยอดน่ารัก
ผมเป็นหนึ่งในนั้น
ใช่
หลาย EP ด้วยปะหลาย EP ด้วยปะ
มันสัตว์ไรนะมันจัดมันหัดนักโดนเด็กหลอก
หนูดูพี่บ่อยมากหนูเป็น FC
ต่อไปนะครับคนที่จะเริ่มคือน้องป๋านะครับน้องป๋าไปพี่นิกแล้วก็น้องเบสนะครับป๋าครับอย่าเพิ่งซ้ำกับเมื่อกี้นะฮะขอคำนำหนึ่งคำครับ
เครื่องบิน
กัปตัน
จรวด
อวกาศ
ดาวเสาร์
โลก
มนุษย์
คน
บ้า
ผู้หญิง
ชายหนุ่ม
เด็ก
ผู้ชาย
ชายหนุ่มกับผู้ชายครับ
ชายหนุ่มกับผู้หญิง
โอ้เบส
ผู้หญิง
ชายหนุ่ม
เด็กหญิงคนนั้นดูซึมเศร้าทั้งเธอและเขาดมทินเนอร์
โอ้ย อีกนิดเดียวเมื่อกี้มาดีแล้วน้องเบส
เดี๋ยวต้องฝึกต่อไปค่ะ
สุดยอด
โอเคครับ
สู้เขาสู้เขา
เมื่อกี้เรายังบอกเชียร์เขาคนนู้นอยู่
ปกติเขาตกรอบแล้วไงเชียร์มึงทีนี้
พี่เบ่ง ขอรบกวนได้ไหมพี่ไม่ต้องเชียร์นิกได้ไหม
คืนนี้มันบอกให้อยู่เฉยๆมันพูดงี้ ตามความหมายนั่น
น้องหยอก
ไอ้ปามได้แต้มเยอะแล้ว
จริง
นิกสู้เขา
เราไปเวฟุตบอลกันไหมฮะชอบ
ได้ครับได้ครับ
สู้แบบฟุตบอลเลยไหม
ได้เลย
ป๋านี่เป็นแชมป์มา2สมัยติดแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นแชมป์อีกรอบนึงนี่เรียกว่าทำแฮตทริกเลยนะฮะ
ครับ
เอาละครับป๋าก่อนนะครับป๋าครับ
สบู่สบู่สบู่
ไอ้เหี้ยหายหมดเลย
อย่าซ้ำกับเมื่อกี้นะครับป๋าครับขอคำนำหนึ่งคำ
เตียโก้อาคันทาร่า
กองกลาง
ศูนย์หน้า
ดาวินนูนเยส
อเล็กซิสซานเชส
มาคิทยาน
Mkhitaryan, space once more. Good work by Mkhitaryan.
ผู้รักษาประตู
ผู้ชายผู้หญิง สรุปนะครับรอบนี้ผู้ชนะได้แก่พี่นิก
ขอไปคนทางบ้านถ้าไม่เข้าใจด้วยนะครับ
สโลมตอนเคสอะไรไม่รู้เลย
อ่ะกูเอาจริงละ
เอาละครับพี่เบกบอกว่าจะเอาจริงในรอบสุดท้ายนี้แล้วนะครับ
ครับผม
คนเริ่มเนี่ยคือพี่นิกนะครับผม
ครับ
สำหรับคนแรกเรามีโพยให้นะครับ
โอเคครับ
พี่นิกครับพร้อมแล้วขอคำนำหนึ่งคำครับ
อเมริกาโน่
กาแฟ
กากับกาครับ ตดยังไม่หายเหม็นเลย
ตรงตรงว่างว่างว่างลันวา ลันวา
อ่ะเอาจริงนะ
ตดยังไม่หายเหม็น
โอ้ยพี่อาร์มอย่าว่าตดยังไม่ ตดยังไม่ออกจากรูตูดเลย อย่าว่าแต่ไม่เหม็นเลยตดจะ
แค่ปวดเอง
วิ่งออกมาตายซะแล้วดูดินะเอาเปลี่ยนป้ายด้วยเปลี่ยนป้าย และ
คิวต้องแพ้รีเพย์กูเอาจริงนะตอนนี้
เอาจริงนะ
กูเอาจริงนะ
อะไรวะเนี่ย
ผมสงสัยว่าพี่คิดอะไรอยู่เมื่อกี้
อยากจะโปรโมทในกาแฟ
อ๋อ
ก็เหมือนกันแหละตะกี้ที่บอกอร่อยก็ตายเหมือนกัน ตายเหมือนกัน
ไม่เหมือนนะกูดูกระจอกกว่ามึงอีกอะ
โอเค
ครับผม
คนเริ่มนะครับคือน้องป่านะครับ
ครับ
น้องป่าครับพร้อมแล้วขอคำนำหนึ่งคำ
น้ำแข็ง
พลาสติก
มาทุกรอบพลาสติก
แก้ว
ขวด
สุรา
แอลกอฮอล์
ความเมา
เบสคำสิง
ความสุข
ความ
เจ๊ดำเฮ้ยเฮ้ย นี่อยู่เป็นเพื่อนกู
มาทำไมให้อายบ้านนาเรานวลโน
ซ้ายขวานี่ผู้ใหญ่แล้วแต่ไม่เอาสักคนเลยตอนนี้ ขออนุญาตนิดนึงได้ไหมทำไมความเมาแล้วเป็นน้องเบส
หนูไม่ต้องดื่มก็เมาได้ไง เมาดิบอะไร
คุณก็ไม่น่าไปใช้คำว่าสุราเลยนี่นึกแต่ความสุขอย่างเดียวเลย
ขี้เมาตัวนี้
เอาละครับพี่นิกเป็นคนเริ่มนะครับพี่นิกไปป่านะครับ
ครับ
ครับผม
พี่นิกครับขอคำนามหนึ่งคำ
รถ ยาง
ลม
What อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เธอไปเอ่ยแล้วไงพี่เบส แต่แบบกูไม่น่าห่วงเขาเลยนะ
ใช่ห่วงตัวเองก่อนเรา
เอาละครับและ3คนสุดท้ายของรอบนี้นะครับพี่นิกน้องอาร์มน้องป๋ารับไปก่อนคนละ1คะแนน
น้ำหนักไม่เอียงทางนู้นป่ะ เอียงมากเลยเอียงไปทางนั้นมากเลยคะแนน
จริงเก่งมากเลยวันนี้
ผมอ่ะ ก็ละเลงตองแตง
พี่นิกเป็นคนเริ่มนะครับขอคำนามหนึ่งคำ
อาบอบนวด
ชีวิตกูมีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่
น้ำแข็ง
น้ำแข็ง
คนบ้าอะไรยั่วตัวเอง
ผมน่าจะเอาสบู่พี่เมื่อกี้มาใช้ว่า
สบู่เลยได้นะ
เฮ้ย
แป๊บเดียวคุณใช้คำว่าอาบอบนวดนี่ฆ่าคนอื่นเนาะ
โหดร้ายมากนะ
คำนี้ทำให้ผมมีความสุขกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่รู้
ถึงเวลาเล่นเกมอะไร
เหลือ2คนนะครับน้องอาร์มพี่นิกนะครับคนเริ่มคือน้องอาร์มนะครับ
สบู่สบู่
น้องอาร์มครับขอคำนามหนึ่งคำ
ลำโพง
ไมโครโฟน
ถ่าน
พลังงาน
ไฟฟ้า
ไอรอนแมน
เลเซอร์
แว่นตา
พลาสติกด้วย
ปล่อยให้ไหล ไป
ได้ เป็นที่อะไรพลาสติกกันหนา
แว่นแล้วดูกระจอกขึ้นมาเลยนะเป็นหมวดแบบฮีโร่ปุ๊บพอแว่นตาเป็นพลาสติกของปลอมเลย
ผู้ชนะรอบนี้พี่นิ
ยอดเลย
เฮ้ยดาวรุ่งดาวรุ่ง
สุดยอดสุดยอด
เท่าไหร่วะ
เอาแล้ว
ไปไม่ถึงฝันทันที
แชมป์ของเราครับน้องป๋า8 คะแนน
แชมป์ครั้งแรกครับแชมป์ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยเหรอ
ครั้งแรก
เฮ้ยสุดยอดเลย
ปกติผมอยากเล่นกับพี่เติร์ดไงผมจะสู้พี่เติร์ดไม่ได้แต่วันนี้มาเจอพี่เวงก็เลยสบายขึ้นหน่อย
ไม่ใช่พวกเรา
ไม่เกี่ยวกับเราไม่เกี่ยวกับเรา
เฮ้ยแต่เกมนี้เราไม่ได้ channel กันเลยนะ
เฮ้ย challenge
กันเลยนะ
จริงว่ะ
วันนี้เนี่ยอย่างที่คุยไปตั้งแต่ต้นนะครับถึงแม้เราจะออกมา outdoor กันนะครับแต่สดชื่นมากๆนะครับเพราะเรามีนี่เลยครับเนสกาแฟนะครับใครที่อยากได้แก้ว shake แบบนี้นะครับสามารถจัดได้เลยครับที่ 7-Eleven All ออนไลน์เพียงแค่ซื้อเนสกาแฟ2รสชาติที่ร่วมรายการนะครับ239 บาทครับรับไปเลยแก้ว shake
และใครที่ไปเที่ยวซัมเมอร์นี้แล้วเห็น Summer Truck ของเนสกาแฟนอกจากจะสามารถชิมเมนูหน้าร้อนอร่อยๆเพียงซื้อเนสกาแฟ2รสชาติที่ร่วมรายการครบ2แพ็คก็จะได้ของแถมเป็นแก้ว shake เช่นกันของแถมมีจำนวนจำกัดต้องรีบหน่อยนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook เนสกาแฟไทยแลนด์
วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณเนสกาแฟมากๆนะครับแล้วก็ขอขอบคุณผู้ร่วมรายการของเราแต่ละท่านนะครับเย้
ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า
เจอกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการคำต้องเชื่อพวกเราทุกคนลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ